อันนี้อะไรคะ
นะ
นี่ลูก
เป๋า
กระเป๋า อันนี้อะไรคะ
อ่าน
อ่านหนังสือ อันนี้อะไรคะ
หมี
พี่หมี อันนี้อะไรคะ
หมวก
หมวก อันนี้อะไรคะ
เป๋า
กระเป๋า
เป๋า
อันนี้อะไรคะ
เท้า
รองเท้าของใคร
นะ
ของฮันนะ อันนี้อะไรคะ
น้อง
ของใครอะรองเท้าของใคร
น้อง
ของน้อง ยืดอายุการใช้งานทั้งเสื้อผ้าชำรุดมาควรซ่อมแซมให้เข้าที่ นี่ใครคะ
นะ
นี่
มะ
มะ อันนี้ใครคะ
นะ
อันนี้ต้นอะไร
ต้นไม้
ต้นไม้ อันนี้
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งไว้อยู่
อยู่
อันนี้อะไรคะ
จะ
หมาบล็อกบล็อก
บอก
อันนี้อะไร
ดาว
รองเท้าของใครคะ
น้อง
ของน้อง อันนี้รองเท้า อันนี้อะไรคะ
ดาวนะ
รองเท้านะ นี่นี่ดูดิลูก อันนี้อะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ อันนี้อะไร
บ้าน
บ้านใครคะ
บ้านบาง
บ้านวาง อันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ อันนี้ใครคะ
<laughs>